โครงการฝนหลวง โครงการฝนหลวงเป็นโครงการที่เกิดขึ้นจากพระราชดำริส่วนพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อสร้างฝนเทียมสำหรับบรรเทาปัญหาความแห้งแล้งขาดแคลนน้ำในการเกษตร เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า คณะรัฐมนตรีมีมติเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรให้ทรงเป็นพระบิดาแห่งฝนหลวง พร้อมกันนี้ได้กำหนดให้วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวง ขั้นตอนการทำฝนหลวงมีทั้งหมด สาม ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ไปดูกันเลย ขั้นตอนที่หนึ่ง ก่อกวน เวลา เก้าโมงเช้าโดยจะใช้เครื่องบินสองลำ บินไปที่ต้นลมของพื้นที่เป้าหมาย เมื่อถึงเป้าหมายโรยผงโซเดียมคลอไรด์ขวางทิศทางลมเพื่อให้ก่อตัวเป็นก้อนเมฆ ขั้นตอนที่สอง เลี้ยงให้อ้วน ช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมง โดยจะโปรยสารร้อนคือแคลเซียมคลอไรด์ลงซ้ำในกลุ่มเมฆกลุ่มเดิม เพื่อเข้าไปละลายไอน้ำให้กลายเป็นเมฆอุ้มฝน ตอนที่สาม โจมตี จะใช้เครื่องบินสองลำ ลำแรกจะโปรยโซเดียมคลอไรด์บนยอดหรือไหล่เมฆ ส่วนลำที่สองจะโปรยสารยูเรียที่ฐานเมฆ โดยทั้งสองลำต้องทำมุมเยื้อง สี่สิบห้า องศา หลังจากนั้นเมฆก็จะเริ่มกลายเป็นฝน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ